สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก นะคะ หลังจากที่เราทำแบบทดสอบ กลางภาคไปแล้วนะคะ ให้เรามาต่อกันในเนื้อหานะคะ ในหน่วยที่สี่เหมือนเดิมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมกันอย่างปลอดภัยในแผนที่เก้า เรื่องการติดต่อสื่อสารผ่านออนไลน์โดยใช้ Facebook แน่นอนเมื่อกล่าวถึงคำว่า Facebook มีใครในที่นี้ไม่รู้จักบ้าง ไม่มี มีใครในที่นี้ไม่มี Account Facebook เป็นของตัวเอง อ่ะก็มีนะ แต่หนูรู้จัก Facebook อยู่ใช่ไหมลูก อ่ะรู้แต่ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าพวกเรายังผ่านผ่านตายังรู้ว่าสัญลักษณ์ Facebook เป็นยังไง เขาเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน มันจะอยู่ที่ตัวชี้วัดว สี่จุดสองป หกทับสี่นะคะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย เข้าใจสิทธิและหน้าที่นะคะ เคารพนะคะ ผู้อื่นด้วยนะคะ เรามาดู การที่เราจะเข้าจะใช้สังคมออนไลน์ต่างๆ สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ แน่นอนมันเป็นสื่อสังคมออนไลน์แน่นอน ถ้าเกิดเราไปโพสต์หรือไปกดสาธารณะใครที่จะเห็นของเราบ้าง ทุกคนค่ะสาธารณะเห็นหมดเลย ฉะนั้นคำพูดทุกสิ่งอย่างที่เราจะกดเข้าไปใช้เราต้องมีวิจารณญาณ และทุกครั้งที่เราเข้าใช้เราควรมีการกำหนดรหัสผ่านนะคะ โดยเฉพาะการใช้งานบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่ใครๆก็เข้าถึงได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Gmail YouTube Instagram TikTok อะไรก็แล้วแต่ที่เรามีเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ มันควรมีการกำหนดรหัสผ่าน เพื่อป้องกันการอะไรคะ การแฮกข้อมูลป้องกันอาชญากรรมต่างๆ ป้องกันได้หมดเลยนะคะ การกำหนดรหัสผ่านนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ คุณมี Account คุณมี เขาเรียกว่าอะไรนะ โปรแกรมต่างๆ คุณมีแอปต่างๆ หรือคุณมีเฟซ คุณมีแพลตฟอร์มต่างๆ แบบนี้ เราควรมีการกำหนดรหัสผ่านเพื่อป้องกันตัวเราเองนี่แหละนะคะ เรามาดู แน่นอนนักเรียนต้องเคยกำหนดรหัสผ่านมาอยู่แล้วใช่ไหม มีใครไม่เคยกำหนดรหัสผ่าน น้อยมาก เพราะพวกเราเรียนวิทย์คำนวณมาแล้วเคยอะไรคะ เคยสมัครอีเมลใช่ไหม ก่อนสมัครอีเมลต้องมีการกำหนดรหัสผ่านใช่ไหมคะอ่าประสบการณ์เคยมาแล้ว แล้วการกำหนดรหัสผ่านนั้นเป็นยังไงคะ เราต้องกำหนดในลักษณะแบบไหน อันนี้ มันก็ไม่ได้ยากนะคะ มันก็เหมือนกับที่เราเรียนมานะคะ ถ้าเกิดเป็นการกำหนดรหัสผ่านที่ดีที่สุดจะต้องมี ตัวอักษรแบบไหนบ้าง กำหนดในลักษณะแบบใดบ้าง ถึงจะทำให้คนที่เขาต้องการที่จะแฮกข้อมูลเราหรือเข้าถึงข้อมูลของเราได้ยาก ต้องเป็นอะไรคะกำหนดรหัสผ่านต้องมีตัว ตัวอักษร มีตัวเลข มีตัวอักขระพิเศษปนเข้าไปอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ เพื่อยากต่อการคาดเดา อันนี้ก็คือหลักการง่ายๆนะคะ หลักการง่ายๆ อย่าไปกำหนดในสิ่งที่ เราคุ้นเคย สิ่งที่มันมีหรือข้อมูลส่วนตัวที่จะเป็นบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์วันเดือนปีเกิด หรือกำหนดง่ายๆค่ะกำหนดเป็นตัวเลขเรียงกันหรือตัวอักษรเรียงแบบนี้นะคะ มันก็เป็นการคาดเดา ได้ง่ายโจรหรือว่าพวกแฮกเกอร์มันก็เข้าถึงข้อมูลเราได้ง่ายนะคะ ไม่จำเป็นต้องแฮกเกอร์ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดคุณกำหนดง่ายขนาดนั้นใครคะ เพื่อนๆเราหรือว่าคนที่แบบว่าเขาประสงค์ร้ายกับเราเขาก็ยังเข้าได้เหมือนกัน เพราะมันง่ายเกินไงลูก อ่า ต่อไป อ่ะ มันก็อยู่ในหัวข้อนี้แล้ว ฉะนั้น อ่า การกำเป็นการกำหนดเข้าใช้งานนะคะ การกำหนดรหัสผ่าน ให้สามารถใช้บริการต่างๆนะคะ บนเว็บไซต์ได้ไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์ Google ถ้าเขาใช้มีรหัสผ่านจะทำให้บริการต่างๆ รวมอยู่ในบัญชีเดียวกัน และเข้าถึงผ่านอุปกรณ์อื่นๆที่เป็นบัญชีเดียวกันได้ง่ายขึ้นนะคะ ฉะนั้นสังเกตทำไมเวลาเวลาครูเปิดเปิดคอมครูพวกเราดูไปที่ Google ครูจะมี Account ใช่ไหมคะ หรือบัญชีเยอะเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ มันจะเข้าถึงข้อมูลต่างๆเขาได้ง่ายนะคะ บริการของเขาที่เขามีนะคะ ได้เยอะด้วยนะคะ อ่า เรามาดูว่าถ้าเกิดเราไม่กำหนดรหัสผ่านล่ะ สมมุติว่า หรือเรากำหนดรหัสผ่านที่มันคาดเดาได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็น อ่า อะไรคะ มีผู้อื่นเข้าใช้งานระบบ Facebook ของตัวเอง เกิดจากอะไร ตั้งรหัสผ่านง่ายเกินไปและสิ่งสำคัญ เมื่อตั้งรหัสผ่านง่ายไม่พอนะคะ เข้าใช้แล้วไม่ออกจากระบบใช่ไหมคะ แน่นอนคนเขาเข้าถึงของเราได้ด้วยซ้ำได้ง่ายเลยล่ะค่ะ ถึงคุณจะชัตดาวน์แต่เป็นยังไงคะ ไม่ออกจากระบบเมื่อเปิดเข้าไปใหม่ มันยังอะไร มันยังค้างอยู่ ถึงเราจะชัตดาวน์ก็ช่าง เราบอกว่าโอ้ฉันไม่ไม่ออกจากระบบหรอกแต่ฉันชัตดาวน์คอมพิวเตอร์ของเราแล้ว แต่เมื่อเปิดเข้ามาปุ๊บมันค้างอยู่ค่ะ ฉะนั้นคนอื่นก็เข้าถึงข้อมูลของเราได้ สิ่งสำคัญเลยอะไรคะ นอกจากนั้นบางคนบอกรหัสผ่านของตนเอง บอกรหัสผ่านของตัวเองให้คนอื่นรู้นะคะ เขาก็เข้าถึงของเราได้ หรือไม่งั้นก็ตั้งรหัสผ่าน ไม่ได้ตั้งรหัสผ่านนะคะ หมายถึงว่าเข้าได้เลย ไม่ต้องมีการตั้งรหัสผ่าน แบบนี้ก็ทำให้บุคคลอื่นที่ไม่จำเป็นต้องแฮกเกอร์ก็ได้ค่ะ เข้าถึงข้อมูลเราได้ ฉะนั้นแนวทางในการแก้ปัญหาค่ะ หนึ่งเลยออกจากระบบนะคะ ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานตั้งรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยาก ไม่บอกรหัสผ่านกับผู้อื่นนะคะ ผลที่เกิดขึ้นถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้เป็นยังไงคะ ถ้าเราไม่ทำในลักษณะแบบนี้อาจถูกโพสต์ข้อความหรือนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ให้เกิดความเสียหาย ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำในลักษณะแบบนี้มันจะเกิดความเสียหาย ตั้งรหัสผ่านง่ายไม่ออกจากระบบเผลอไปบอกรหัสผ่านคนอื่น หรือขี้เกียจตั้งรหัสผ่านก็ไม่ต้องมีรหัสผ่านเลยเข้าได้เลยแอปต่างๆ ฉะนั้นการที่เราจะทำแบบนี้ได้ การที่เราทำแบบนี้โอเคมันมีผลเสีย มันมีผลเสียมากแน่นอนค่ะ ถึงเราไม่ใช่คนดัง ถึงเราไม่ใช่คนแบบว่า คนดังคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีอ่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นเซเลบ ก็ย่อมมีคนที่ไม่หวังดีกับเรา สิ่งสำคัญเลยค่ะ เปลี่ยนไปซะ ออกจากระบบทุกครั้ง ตั้งรหัสรหัสผ่านให้มันคาดเดาได้ยาก และสำคัญอย่าไปบอกรหัสผ่านกับใครโดยเด็ดขาด ครูบอกรหัสผ่านกับพวกเราไหม บอกในโทรศัพท์ครูบอกพวกเราเออกดตัวนี้เข้าไปนะแล้วใช้แต่จริงไม่ครูไม่ควรนะคะครูไม่ควรบอกรหัสผ่านเข้าโทรศัพท์ของครูนะคะฉะนั้นเราไม่ควรบอกใครผลดีที่เกิดขึ้นเป็นยังไงถ้าเกิดเราไม่ทำ ผู้อื่นก็ไม่สามารถเข้าใช้งานเราเข้าใช้งานระบบของเราได้นะคะแล้วไม่เกิดความเสียหายเขาก็ไม่สามารถที่จะไปโพสต์ข้อความไปโพสต์ข้อความใส่ร้ายป้ายสีเราหรือว่าไปไปปลอมตัวเป็นเราแล้วก็ทำเป็นเนียนไปยืมเงินทำเป็นเนียนไปพูดนั่นนี่ไปใส่ร้ายป้ายสีอะไรต่างๆนะคะได้นะคะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยต้องออกจากระบบตั้งรหัสผ่านทุกครั้งนะคะที่เราใช้งานบนอินเทอร์เน็ตนะคะอ่าเรามาดูฉะนั้นการกำหนดรหัสผ่านบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสามารถกำหนดรหัสผ่านเพื่อเขาใช้งานการใช้โดยการลงทะเบียนมีรหัสผ่านจะทำให้สามารถใช้บริการต่างๆได้มากขึ้นเช่นโปรแกรม Scratch เมื่อลงรหัสผ่านเข้าใช้โดยการใช้บัญชีรหัสผ่านที่สร้างขึ้นจะทำให้ บันทึกข้อมูลหรือโปรแกรมที่สร้างขึ้นเก็บไว้ในระบบได้ แล้วก็เว็บไซต์ Google เหมือนกันถ้าเขาใช้โดยไม่มีรหัสผ่านจะทำให้บริการต่างๆรวมอยู่ในบัญชีเดียวกันและเข้าผ่านระบบอื่นๆที่เป็นบัญชีเดียวกันได้นะคะอ่าโอเค จบแล้วอันนี้คืองานในชั่วโมงค่ะ